กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ใน map ที่เรานั้นจะต้องเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า วันอีกแล้ว ก่อนอื่นเนี่ยผมมีอีกหนึ่งคลาสที่ยังไม่ได้เล่น นั่นก็คือ Farmer ผมเนี่ยได้ซื้อมาแล้วนะ แปดสิบ เพชรท่านผู้ชม คือใช้เพชรเนี่ยเยอะอยู่ คลาสเนี่ย สาม ดาวนะฮะ คลาสเนี่ยมีในส่วนของบัวรดน้ำมาให้กับเราด้วย ซึ่งความสามารถเลเวลหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราเนี่ยใช้บัวรดน้ำจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ผลไม้พืชผักเนี่ยระดับ rare ขึ้นไปนั่นเองท่านผู้ชม ส่วนเลเวลสองเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราเนี่ยทำการปลูกต้นไม้จะมีโอกาสได้ต้นแอปเปิลด้วย ส่วนเลเวลสามเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเราเนี่ยทำการรดน้ำพืชผลผลิตที่อยู่ในสวนเนี่ยจะมีโอกาสได้ในส่วนของต้น pumpkin นั่นก็คือฟักทองด้วยนั่นเองท่านผู้ชม เอาเป็นว่าคลาสนี้เนี่ยมันเล่นเลเวลหนึ่งไม่ได้นะฮะ มันต้องไปเล่นเลเวลสาม เลเวลสองกับเลเวลสาม เอาเป็นว่าอะคือคลาสมันเป็นคลาสแบบสาย support แบบโดยตรงเลยอะ สาย support แบบว่าถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่คุ้มไง มันต้องเล่นกับเพื่อนนะท่านผู้ชมคลาสเนี้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้คลาสนี้เนี่ยไปเล่นแบบว่าโลกเลย เล่นกับทุกคน โอ้โห สี่ร้อยเลยเหรอ โอเค โอ้โห ใช้เยอะเนี่ย หกร้อย หกร้อยห้าสิบ Robux อื้อหือ หมดไปแล้ว เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เนี่ยผมเป็น Farmer level สาม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปลุยกันเลยดีกว่า และในตอนนี้มาถึงเวลาของ Farmer แล้ว ก่อนอื่นขอตัดไม้ก่อน ตัดไม้แล้วก็จะเอาไปปลูกเพื่อที่จะตามหาต้นแอปเปิลนั่นเองท่านผู้ชม คือผมจะมีโอกาสได้ต้นแอปเปิลไหมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเดี๋ยวขอลองตัดไม้ก่อน ทำแคมป์ไฟของเราสักนิด อืม ตัดออกมา เรียบร้อย แล้วก็เก็บ เก็บไม้มา อืม แล้วก็สาม แล้วก็เก็บต้นไม้มาด้วย จะได้เอาไปปลูกฮะ คือเอาต้นไม้มาให้กับผมเยอะๆนะ ผมเนี่ยจะเอามาปลูก อืม คือปลูกตรงนี้ไม่ได้เหรอ มันใกล้แคมป์ไฟเกินไป โอเค แล้วก็ อืม โอเค ปลูกที่เดียวกันไป แล้วก็เก็บ อืม เก็บไม้มาเยอะๆ เพื่อที่จะเอาไปทำแคมป์ไฟของเรานั่นเอง วางไว้ตรงนี้ เรียบร้อย แคมป์ไฟเลเวลหนึ่ง เรียบร้อย คือรอต้นไม้เติบโตฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ต้นแอปเปิลหรือเปล่า แต่ว่าเอาไม้มาใส่ในนี้ก่อน คือ อ่า ฟาร์ม ฟาร์มเนี่ยต้องเลเวลเท่าไหร่เนี่ย โอ้ ต้องใช้ไม้สิบฮะ ต้องโตคราฟเลเวลสอง โอเค โอเค คือในคลาส Farmer เนี่ยจะมีบัวรดน้ำมาให้กับเราท่านผู้ชมอันนี้ อืม อ๋อเดี๋ยว <laughs> ทำไมผมรู้สึกว่ามัน มัน มันเหมือนน้ำอะไรไหลออกมาสักอย่างหนึ่ง อืม แล้วเราไม่จำกัดด้วย โอเค ไม่จำกัดด้วย โอ้โห แล้วรดออกมาเป็นสายน้ำเลย โอ้โห เป็นสายน้ำ ดีไม่เป็นสีเหลือง โอเค มาตัดไม้กันก่อนฮะ คือในตอนนี้เนี่ยผมน่าจะสามารถ อุ๊ย อืม มาเลย Farmer มาแล้วฮะ ฟาร์ม ฟาร์มแรกของผมเอาไว้สักประมาณตรงนี้เลย อันนี้คือฟาร์มแรกของผม มันถึงเวลาผมรดน้ำได้ไหมนี่ คือผมต้องไปหาแครงแครอทอะไรมาลงก่อนปะ รดน้ำ รดน้ำ อืม รดน้ำ เรียบร้อย อันนี้คือรดน้ำแล้วใช่ไหม คือมันจะมีต้นอะไรโตหรือเปล่า มันจะมีต้นอะไรโตหรือเปล่า หรือว่าผมอาจจะต้องเอาแครอทมา อะ เดี๋ยวลองดู คือผมไม่เคยปลูกพืชปลูกผักมาก่อน มันปลูกได้ไหมนี่ คือปลูก ปลูกไงอะ ปลูก ปลูกไม่น่าจะได้ในตอนนี้ หรือว่าต้องไปหาเมล็ดพืชก่อนหรือเปล่า และในตอนนี้เข้าสู่คืนที่สองฮะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวแลกก่อน เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอากระเป๋ามาครับพี่ ขอบคุณมาก แล้วก็ตรงนี้ อืม เรามีบัวรดน้ำอยู่ รดน้ำไป รดน้ำ อืม รดน้ำ โอเค รดน้ำเป็นที่เรียบร้อย คือมันยังไม่มีต้นอะไรโตใช่ไหมเนี่ย ทำไมผมรู้สึกว่า ยังไม่มีต้นอะไรโตเลย เออ หรือว่ามันต้องรอก่อน ผมต้องไปหาเมล็ดพืชอะไรมาปลูกไหม <chuckles> ผมเริ่มงงแล้วกับคลาสนี้ คือผมไม่เคยปลูกพืชผักผลไม้เลยไงท่านผู้ชม และเหมือนว่าในตอนนี้ต้นแอปเปิลของผมเนี่ยมันจะเติบโตแล้ว คือมันออกมาเป็นต้นแอปเปิลจริงด้วยอะ เออ แล้วเก็บไงอะ ต้องตัดอย่างเดียวใช่เปล่า เออ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองตัดดูก่อน อืม ตัดดูซิ ต้นแอปเปิล ตัดได้ไหม ตัดต้นแอปเปิลออกมาฮะ อันนี้ต้อง เออ โอ๊ย เราได้แอปเปิลหล่นมาด้วย แล้วคือได้ต้นแอปเปิลสองต้นน่ะท่านผู้ชม คือของดีมาก อื้อฮือ เรียบร้อย แล้วก็เอามา เอามาไว้ใกล้ๆกันไว้ อืม เอามาไว้ใกล้ๆกัน แล้วก็ปลูกลงไปตรงนี้ ปลูกลงไปตรงนี้ อืม ปลูกไปที่เดียวกัน <chuckles> แล้วก็ อะ เก็บมาฮะ คือเก็บไม้มาก่อน เรียบร้อย มาดูซิว่าสวนของเราเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเติบโต ฟักทองมันยังไม่งอกออกมาเลยนะตอนเนี้ย ผมอาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งนะ เอ๊ย ๆ ๆ อันนี้ อันนี้เอามา อืม อันนี้ผมอาจจะเอามาปลูกเป็นต้นที่สามได้ ไม่แน่ใจว่ามันปลูกได้ไหม อะ ลองดู โอเค ต้นที่สามฮะ แล้วก็คราฟสวนเพิ่ม คราฟสวนเพิ่ม ผมต้องการสวน คราฟสวนมาเพิ่ม อันนี้มา สองสวน เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยสวนพืชผักผลไม้ของผมเนี่ยมันเริ่มแล้ว เดี๋ยวจัดวางดีๆก่อน อ่า ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็เอาตรงนี้อีกหนึ่งฮะ อืม ตรงนี้อีกหนึ่ง เรียบร้อย แล้วก็รดน้ำด้วย รดน้ำ รดน้ำ เพราะว่ามันจะได้เติบใหญ่ รดไป รดไป รดน้ำเรียบร้อย รดน้ำ รดน้ำ เออ รดน้ำ เราเนี่ยจะได้มีพืชผักผลไม้เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้กิน และในตอนนี้เข้าสู่คืนที่สามแล้ว ไอ้ตัวนั้นน่าจะยังไม่ออกมาใช่เปล่า เออ ผมคิดว่ามันน่าจะยังไม่ออกมาท่านผู้ชม ก่อนอื่นขอตัดไม้ก่อน ตัดไม้เอาไม้มาเพื่อเอาไปปลูกเป็นต้นแอปเปิล อืม แล้วประเด็นคือตอนนี้ผมหิวด้วยดิ เออ เราหิวด้วยนี่หว่า ไม่มีอาหารเลยดิท่านผู้ชม คือแอปเปิลเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะบั๊กๆนะ มันกินไม่ได้ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม มันกินไม่ได้ ผมอาจจะต้องกินไอ้นี่ไปก่อน อืม กินไหม <chuckles> คือต้องมาหาเนื้อก่อนอะ อ่า มี มีเนื้อมีอะไรกินบ้างไหมเนี่ยแถวนี้ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะ แครงแครอท คือสวนของผมมันยังไม่เติบโตดิ เอ้ย โตแล้ว โอ้ my god นี่ไงฟักทองท่านผู้ชม มีแครอทด้วย มีฟักทอง มีแครอท มีข้าวโพดด้วยเหรอ มีข้าวโพดด้วยนะฮะ ซึ่งกินเลย อืม ผมกินก่อนแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว ผมหิว ผมหิวครับ เฮ้ย แล้วผมกินแล้วแบบเหมือนอาหารมันจะไม่ค่อยเพิ่มนะ แล้วเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยผมกินไปอาหารมันจะเพิ่มแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเหมือนมันจะ เออ มันจะหน่วงๆนะฮะ น่าจะเป็นที่ผมเนี่ยแหละที่มันหน่วงๆ เอาเป็นว่าอะ เดี๋ยวขอรดน้ำตรงนี้ก่อน คือมันออกมา แล้วคือแบบฟักทองมันดีมาก ดีแบบดีโคตรท่านผู้ชม กินแล้วมันเพิ่มเยอะมากอะ อ่ะเดี๋ยวผมกินน่าจะเต็มเลยนะตรงเนี้ย คือกินแล้วมันเพิ่มแบบเยอะโคตรท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยทำอะไรดี เดี๋ยว เดี๋ยวจะคราฟพอตขึ้นมาเพิ่มฮะ ก่อนอื่น อันนี้กินได้ไหม แอปเปิล แอปเปิลยังกินไม่ได้เลยอะ อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ขอเอาไม้มาก่อน เออ ตัดไม้ เอามาคราฟในส่วนของพอตของเราเพิ่มนั่นเอง ตรงนี้ต้นไม้ใครไม่รู้ แต่ที่รู้ๆผมขอก่อน คือผมจะเอามาทำสวน คือทุกคนจะได้ไม่อดตายไงครับ มีอาหารกินเพียบพร้อม ไม่อดตายแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเอา อืม เอาต้น ต้นมงต้นไม้อะไรมานี่ก่อน เพราะว่าจะมาปลูกต้นแอปเปิลแล้วท่านผู้ชม อันนี้มา อันนี้มาวางไว้ตรงนี้ อันนี้วาง อืม โอเค แล้วก็มาตรงนี้ต่อ ตรงนี้ตัดไม้ หาไม้มาทำสวนดีกว่า คือผมเป็นชาวสวนที่จริงใจไม่ได้ออกไปไหนเลยทำสวนอย่างเดียว <chuckles> ทำแต่สวนตอนเนี้ย คืออยู่แต่บ้านทำแต่สวนนะฮะ หาอาหารให้เพื่อนแบบสบายใจท่านผู้ชม เพื่อนกลับมามีอาหารกินแน่นอน ไม่ต้องห่วง ตามเพิ่มมาอีกสองแปลง หนึ่ง สอง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ แล้วก็เอามาวางไว้สักประมาณตรงนี้ อืม เอาไว้แบบ อืม แถวๆนี้แล้วกันนะ มันจะได้แบบดีๆหน่อย ยาวๆไป จะได้ไม่กินพื้นที่บ้านของเรานั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้มา อืม อันนี้มา โอเค วางเสร็จแล้ว สิ่งที่ต้องทำก็รดน้ำต้นไม้ฮะ คือราดไป อ่า ราดไป รดไปให้ทั่ว อืม รดไป <chuckles> รดทั่วเรียบร้อย เอ้ย ตรงนี้มีอาหารอยู่นะ เห็นไหม แล้วคือดูผมกิน ฟักทอง โอ้โห ฟักทองเพิ่มโคตรเยอะ ฟักอบ เดี๋ยวนะ โดน damage ตัวเองด้วย อันนี้ box seed ฮะ เดี๋ยวลองเก็บดู อืม คือให้อะไร อ๋อ ให้เอาไปแลกกับไอ้นั่นแน่เลย เออ ไม่เป็นไร อันนี้ผมเก็บมาแล้วฮะ ตอนนี้อาหารเราน่าจะเพียงพอ ผมคิดว่า เพราะว่าผมเนี่ยมีสวนผักผล ผลไม้ไว้ เข้า cutscene คือน้องเรียกให้ไปช่วยใช่เปล่า แต่ว่ายัง <chuckles> ยังไม่มีใครมาช่วยเด็กเลยอะ ยังไม่มีคนมาช่วยเด็กเลย ทำไมพี่ๆไม่ไปช่วยอะครับผม ผมอยู่บ้านเพื่อที่จะดูแลเรื่องการกินเรื่องอาหารให้พวกพี่นะเนี่ย มันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องเอาฟาร์มมาเพิ่ม โอเค ได้หนึ่งฟาร์ม ยังพอได้อยู่ เพื่อนจะได้ไม่ ไม่อดๆอยากๆกันนะเพื่อน ออกไปได้เลย ออกไปหาอะไรกินเรียบร้อยฮะ เฮ้ย ลืมรดน้ำเลยอะ ต้องรดน้ำตรงนี้ด้วยดิ อืม รดน้ำไป รดน้ำ โอเค รดตรงนี้ด้วย รดทั่วๆ รดแบบทั่วๆ เรียบร้อย คือผมมีแบบว่าที่รดน้ำขั้นเทพไง อันนี้เก็บมาเก็บมา คือจะเก็บเอาไว้แบบว่าให้เพื่อนเนี่ยได้มีอาหารกินกันนั่นเอง โอเค แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ อืม เรียบร้อย คืออาหารเนี่ยแน่นมากเลยนะ คลาสนี้แบบ support ดีมาก ซัปโอ เดี๋ยวนะ มีเพื่อน <chuckles> มีคนไม่รอดกลับมาคนหนึ่ง เอาเป็นว่าในระหว่างนี้เนี่ยผมอาจจะต้องมาตามหาเหล็กเพิ่มท่านผู้ชม เพราะว่าผมจะเอามาสร้างตู้เย็นไง เอาไว้เก็บอาหารให้กับเพื่อนๆ อืม มนุษย์ต่างดาว เฮ้ย ไม่สู้หรอก ผม ผมวิ่งมา เก็บไปเลยครับผม วิ่งเก็บแล้วก็ไป กระหน่ำไปบ้าน ไปประดิษฐ์ตู้เย็น อุ๊ย อื้อฮือ มัน <chuckles> มันเกิดตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ๆ ๆ มีคนมาบุกบ้านด้วย อืม โอเค ยังพอ skip ทัน เกือบไปแล้ว เกือบเข้า cutscene ตอนนี้เนี่ยผมกลับบ้านมาแล้วครับพี่ๆ เอาอันนี้ไปย่อย แล้วก็ถึงเวลาครับตู้เย็น เรียบร้อย ตู้เย็นเนี่ยเอาไว้ตรงไหนดี ตู้เย็นนี่เดี๋ยวผมเอาไว้สักประมาณแถวๆนี้ดีกว่า อืม เอาไว้เลย ตรงนี้เอาไว้เก็บแบบอาหาร อืม อุ๊ย ใส่ไปได้ โอ้ นี่ไง อ๋อ มันแค่ลากเข้าท่านผู้ชม ถ้าเพื่อนต้องการอะไรเนี่ย เพื่อนสามารถมาเก็บหยิบเอามากินในตู้เย็นได้เลย คือผมเก็บไว้ให้ในตู้เย็นนะเพื่อนๆ อืม ใส่เอาไว้ เก็บมาให้หมดนั่นแหละ อะไรที่เก็บได้ อะ โอ้ เดี๋ยวๆๆๆๆ อืม สอง หนึ่ง โอ้โฮ ของกินแบบแน่นๆท่านผู้ชม คือตอนนี้ขนาดแบบว่ายังไม่มีแบบเครื่องทำอาหารนะเนี่ย แต่ว่าของกินเราเยอะแล้ว เดี๋ยวรดน้ำก่อน คือผมเป็นคนทำสวนที่จริงใจ เป็นแบบว่า Harvest Moon <chuckles> เหมือนเล่น Harvest Moon เลยปลูกสวนตลอด ปลูกผักอะไรพวกนี้ อะ และในตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าสวนของผมเนี่ยมันเริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชม คือมีฟักทองเนี่ยเยอะนะ คือฟักทองแล้วดูเพิ่มอาหารเนี่ยเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเอาไปทำอาหารเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเพิ่มโคตรเยอะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าในระหว่างนี้เนี่ยผมขอลองเอาฟักทองเนี่ยไปทำอาหารดูสิ ไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มเยอะหรือเปล่า อาหารเนี่ยน่าจะต้องใช้สามช่องเปล่า เออ ผมคิดว่าน่าจะใช่ อันนี้ อันนี้สตูใครเนี่ย <chuckles> สตูใครเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเก็บมาก่อน อืม แล้วก็ทำอาหาร เดี๋ยว ๆๆๆๆ ทำอาหาร คือผมไม่ได้จะเอาแครอท แล้วแครอทมาจากไหนไม่เป็นไร อ่ะใส่ไป แล้วก็อันนี้จะกลายเป็นสตูแครอทฟักทองใช่ไหม อันนี้เนี่ยจะเพิ่มเท่าไหร่ และในตอนนี้สตู อ๋อ เป็นเพิ่มสี่เหมือนเดิมอ่ะท่านผู้ชม น่าจะสูงสุดแล้วนะ ในอาหารผมคิดว่า เอาเป็นว่ากินฟักทองเปลี่ยวๆเผาๆก็ได้นะ <chuckles> ฟักทองเปล่าๆนี่ก็ โอ้โห เพิ่มเยอะเหมือนกันนะฮะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมดสวนเลย จะได้แบบรดน้ำทีเดียว อืม โอเค แล้วก็เอาไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆเนี่ยจะได้แบบมีของกินมากขึ้นนั่นเองนะท่านผู้ชม เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยฟักทองเต็มสวนเลย มีแครงแครอทอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดนะฮะ เอามาทำอาหารเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าดีมาก ไหนๆก็มีไอ้นี่ด้วย มีแอปเปิลอีก โอ้โห คือผมเป็นตัวทำอาหารที่โคตรดีโอ กินฟักทองในสวนได้เลย คือผมหิว แต่ว่าฟักทองเนี่ยมันเพิ่มเยอะมาก แล้วก็ดูอาหาร อาหารนี่ก็มีเยอะโคตรๆเหมือนกันนะท่านผู้ชม มีเยอะแบบเยอะจนล้นแล้ว <chuckles> กินไม่หมดครับ เยอะเกินในตอนเนี้ย อา โอเค เดี๋ยวใส่ไปสักหน่อย โอเค คืออาหารตอนนี้คือแน่นมากนะครับ แบบแน่นจริง ๆ อะ เดี๋ยวรดน้ำสักหน่อย อืม คือตอนนี้ผมต้องบอกนะว่าเพื่อนเนี่ยไม่มีทางอดตาย เพราะว่ามีผมอยู่ในทีม ไม่มีทางอดตายแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นอาหารจากต้นไม้ก็มีแอปเปิล ในส่วนของเราก็มีฟักทอง มีแครอท มี มี corn คือต้องบอกเลยว่าไม่มีทางอดตาย แต่ว่าเพื่อนเนี่ยแทบไม่ช่วยเด็ก เลย <chuckles> แทบไม่ช่วยเด็กเลยนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ